ถ้าพูดถึงสิ่งหนึ่งที่ต้องควบคู่มากับเรื่อง Ben10 ตั้งแต่ภาคคลาสสิกยาวมาถึงภาคสุดท้าย ต่อมายันภาค reboot เนี่ย นอกเหนือจาก Omnitrix แล้วก็จะมีวิดีโอเกมหนึ่งที่เบนนั้นคลั่งไคล้มากๆ เล่นทั้งวันก็ยังได้ และยังเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกของ Ben10 อีกด้วย และมันจะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเกมนี้ Sumo Slammer แล้วทุกคนรู้กันไหมครับว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นแค่ของประกอบฉากธรรมดาในการ์ตูนเท่านั้น แต่มันมีประวัติและเหตุผลเบื้องหลังที่น่าสนใจกว่าที่คิด Sumo Slammer เป็นเกมแนวต่อสู้แบบ1ต่อ1ตัวละครในเกมจะเป็นนักสู้ร่างใหญ่ที่มีสไตล์เป็นซูโม่ผสมกับสัตว์ประหลาด แต่ละตัวก็จะมีพลังและท่าทางที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งในจักรวาลของ Ben10 เนี่ยเกมนี้ถึงได้ว่าดังมาก เด็กๆทุกคนต้องรู้จัก แถมยังมีทั้งตู้เกม เครื่องเล่น การ์ด ไปจนถึงการแข่งขันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว และเบนเทนิสันพระเอกของเรา ก็คือหนึ่งในแฟนพันธุ์แท้ของเกมเกมนี้นั่นเองครับ แต่แล้วคำถามคือทำไมผู้สร้างถึงต้องใส่เกมนี้เข้ามาในการ์ตูน Ben10 ด้วยล่ะ เหตุผลแรกเนี่ยก็เพื่อให้ตัวละครเบนดูเป็นเด็กธรรมดามากขึ้น ถึงเขาจะมีนาฬิกาที่สามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้ แต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังเป็นเด็กผู้ชายที่ชอบเล่นเกม สะสมของเล่น และคลั่งไคล้ในตัวละครในเกมเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไป ซึ่งมันก็ช่วยให้คนดูรู้สึกว่าเบนเข้าถึงได้ง่าย และสมจริงมากขึ้น เหตุผลที่ 2 สามารถใช้เป็นเครื่องมือเล่าเรื่องในหลาย ๆ ตอน ben10 ได้เอา sumoslammers มาเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ต่างๆ เช่น เบนอยากไปแข่งเกม อยากได้ figure รุ่นหายาก หรือเจอเอเลี่ยนที่หน้าตาเหมือนตัวละครในเกม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถูกใช้ต่อยอดเป็นพล็อตเรื่องได้ง่ายมาก และเหตุผลสุดท้ายก็คือเรื่องของการตลาด Sumo Slammer ถูกออกแบบมาให้สามารถทำเป็นของเล่น เกมจริง การ์ด และสินค้าต่างๆ ในโลกของความเป็นจริงได้ พูดง่ายๆก็คือมันคือแฟรนไชส์ย่อยที่ช่วยขยายจักรวาลของ Ben10 ให้ใหญ่ขึ้น และสามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับผู้สร้าง ดังนั้น Sumo Slammer จึงไม่ใช่แค่เกมในฉากหลัง แต่มันคือส่วนหนึ่งของโลกการ์ตูน Ben10 ที่ช่วยให้เรื่องราวสมจริงขึ้น ตัวละครมีมิติมากขึ้น และจักรวาลของเรื่องเนี่ยก็จะดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองครับ